ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าครับปีที่แล้วคึกคักอย่างมากครับแต่พรมแดนใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตผมเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วครับว่ามีโอกาสสูงที่ค่ายรถยนต์จีนจะบุกตลาดรถสปอร์ตนั่นเองครับหนึ่งในนั้นอยู่กับผมแล้วครับนั่นคือรถคันนี้แหละครับ Neta GT แม้วันนี้มันจะยังไม่ขายในไทยแต่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างมากครับสวัสดีครับแอดมินบอลครับวันนี้ผมอยู่ที่แอทริกครับศูนย์ทดสอบล้อและยางของประเทศไทยนะครับและเรามาขับ neta gt กันนะครับ neta gt นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเห็นไปแล้วนะครับตั้งแต่ตอน Motor Expo นะครับแต่ว่าผมจะบอกเลยว่านี่เป็นรถสปอร์ตของค่าย Neta นะซึ่งปัจจุบันเขาอาจจะทำแค่ Neta V นะแต่จริงๆเขายังมีรถที่ดีกว่านั้น และพร้อมจะขายในเมืองไทยถ้าทุกคนสนใจนั่นเองครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเรามาดูตัว neta gt กันเลยดีกว่านะครับตัว neta gt เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยการออกแบบของมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของรถสปอร์ตแบบคูเป้นั่นเองครับเป็นลักษณะของคูเป้แบบ2+2นะครับถ้าคุณนึกไม่ออกเนี่ยนะครับมันก็คือประมาณพวก Subaru BRZ นะพวกNissan 370C อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณมาดูแล้วเนี่ยตัวมันอ่ะจะใหญ่กว่านะครับที่อยู่กับเรานะครับตัวนี้จะแตกต่างนิดนึงนะครับคือของบาง Channel เนี่ยนะครับเขาจะเป็นในตัวของ long range นะครับตัวนั้นก็ performance อาจจะ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเต็มเต็งสะใจแน่นอน เพราะว่านี่คือ neta gt ตัว performance นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูการออกแบบก่อนนะครับงานออกแบบด้านหน้านะคุณจะสังเกตได้ว่ามันมีความรู้สึกเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นซุปเปอร์คาร์สูงมากนะครับอย่างเช่นไฟหน้าที่มีความเรียวนะครับแล้วก็ slim บางนะครับ ด้านหน้านะครับที่มาพร้อมกับงานตกแต่งสีไฟกระทงสีดำนะครับแล้วก็ขนาดตัวรถนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงพวกรถสปอร์ตจากญี่ปุ่นไปครับถ้าคุณมาดูแล้วเนี่ยคุณจะพบว่าตัว neta gt เนี่ยออกแบบตัวรถให้ค่อนข้างกว้างนะครับลักษณะเนี่ยบุคลิกเนี่ยนะครับถ้าเราเดินมาแล้วเรามองเนี่ยปุ๊บ มันเหมือนกับพวกซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ ทางด้านข้างนะครับ คุณก็มาดูนะครับเริ่มจากนี่เลยครับล้ออัลลอยขอบ 19 นะครับซึ่งจุดแตกต่างข้อหนึ่งนะของตัว performance กับ long range ก็คือนี่ครับชุดยางนะครับชุดยางตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดยางจากมิชลินนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว Pilot Sport 4 นะครับซึ่งก็เป็นยางที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของสมรรถนะอะไรเนี้ยก็หายห่วงนะครับ งานออกแบบด้านข้างนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซุ้มล้อที่บางนะครับมาพร้อมกับ นี่ มือจับเปิดประตูแบบซ่อนนะครับซึ่งการใช้งานก็คือกดนี้นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับรวมถึงนะขาดไม่ได้ครับกับประตูข้างแบบ frameless นะครับแล้วก็ด้วยความเป็นรถสปอร์ตนะครับเขาก็เลยออกแบบช่วงประตูเนี่ยให้ยาวเห็นไหม ค่อนข้างยาวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับคือมันดีตรงไหนหรือว่ามันดีตอนเวลาคุณขึ้นลงนั่นเองนะเวลาคุณขึ้นลงอ่ะมันจะค่อนข้างสะดวกนะครับ ข้างบนหลังคานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหลังคาแบบ panoramic glass roof นะครับขนาดใหญ่ตรงนี้เลยนะครับไม่มีแผ่นบังไม่มีแผ่นปิดอะไรนะครับเป็นกระจกแบบ low E นะครับคือกรองแสงมาแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนละบ้านเราเนี่ยด้วยความเป็นเมืองร้อนนะบางคนอาจจะกังขานิดนึงว่ามันเหมาะไหมอันนี้ผมพูดตรงๆว่าวันนี้ผมอยู่กับรถ ด้วยเวลาที่น้อยนิดมากนะครับแต่ว่ามันดีตรงที่มันทำให้รู้สึกว่าห้องโดยสารดูโปร่งโล่งสบายนั่นเองนะครับซึ่ง พอคุณมาดูเนี่ยนะครับในช่วงตรงนี้เนี่ยที่เป็นคูเป้เนี่ยครับจุดเด่นอย่างหนึ่งของเจ้า Neta GT ถ้าคุณดูเนี่ยนะครับ มันจะมีขอบกระจกแบบนี้นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับตรงเนี้ย แอบเหมือนรถสปอร์ตอเมริกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าคุณตัดตรงนี้ออกไปเลยนะ เหมือนรถสปอร์ตอเมริกันนะครับแล้วก็พอมาดูด้านหลังนะครับ ด้วยความเป็นรถคูเป้นั่นแหละนะครับปกติแล้วเนี่ยคูเป้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประตูท้ายเปิดใช่ไหม มันเปิดได้ นี่เห็นไหม ซึ่ง ด้านท้ายมันค่อนข้างมีขนาดใหญ่ นะครับเห็นไหม ใหญ่อยู่นะครับคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเจอรถ คูเป้เนี่ยขนาดมันจะไม่ใหญ่โตเท่านี้นี่ถือว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาอีกอันนึงนะครับก็คือนี่เลย ฝาท้ายนะครับซึ่งออกแบบให้มันมีสปอยเลอร์ในตัวเห็นปะมันจะเป็นลักษณะของตูดเป็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ท้ายตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของ งานออกแบบที่ดูแบบ clean หน่อยนะครับชายล่างเป็นสีดำเหมือนเดิมแต่ดูงานออกแบบไปแล้วครับคุณจะสังเกตได้ว่าตัว Neta GT เนี่ยนะครับมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าคุณสงสัยว่าแล้วขนาดตัวรถเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับขนาดตัวรถนะครับก็มีขนาดความยาวนะประมาณ 4,700 มิลลิเมตรนะครับหรือประมาณ 4.7 เมตรนั่นแหละนะครับแล้วก็ในส่วนของความกว้างนะครับมันจะอยู่ที่ 1,979 มิลลิเมตรนะครับความสูงคุณสังเกตผมได้นะครับรถเนี่ยมันไม่ได้สูงมากครับความสูงของมันเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,415 มิลลิเมตรนะครับหรือประมาณเมตรสี่นะซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยสำหรับผมนะ นี่น่าจะเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้ขนาดกลางนะแต่ที่สำคัญสุดมันเป็นไฟฟ้านั่นเองครับอย่างที่ผมบอกครับว่าประตูขนาดใหญ่มันมีประโยชน์ตอนขึ้นลงนะครับอย่างผมเป็นคนตัวใหญ่แล้วขึ้นมานั่งปุ๊บผมรู้สึกว่า เข้าออกง่ายและสะดวกนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บเอกลักษณ์ของ Neta ก็คือชุดจอ2จอนะครับจอตรงหน้าคนขับเนี่ยนะครับก็จะเป็นจอขนาด 10.25 นิ้วนะครับซึ่งก็ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับแต่ว่าพอมันเป็นชุดจอมันก็จะมี ข้อติติงอยู่ข้อหนึ่งก็คือนี่เลยนะคือเวลาเรา เคลื่อนพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีการบังอยู่บ้างเป็นปกตินะครับส่วนจอตรงนี้นะครับเป็นจอขนาด 17.6 นิ้วนะครับแล้วก็ประมวลผลด้วยชิป Snapdragon นะครับซึ่งก็ สายไอทีรู้จักกันดีใช่ไหมว่ามันเป็นชิปที่ performance ดีที่สุดณเวลานี้นะครับตรงนี้เป็นที่ชาร์จไร้สายนะครับแต่ว่ามันยังไม่พอนะถ้าคุณดูเนี่ยเขามีการเพิ่มระบบเป่าลมมาด้วยคือปกติเวลาเราชาร์จไร้สายรถโทรศัพท์มันจะร้อนใช่ไหมบางคนจะเป็นนี่เขามีการใส่ใจเพิ่มตรงนี้มาด้วยนะครับตรงนี้เป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็อย่างที่คุณสังเกตครับอันนึงที่ผมถูกใจมากเลยนะ คือภายในตกแต่งเป็นสีโทนดำส้ม เฮ้ยมันเป็นดำส้มที่สวยนะอันนี้กล้าพูดเลยมันเป็นดำส้มที่สวยแล้วแบบ ส้มไม่เยอะเกินนะแล้วก็ไม่ได้ดูแบบฉูดฉาดมากไปนะครับคือ แน่นอนแหละความเป็นรถสปอร์ตน่ะเวลาคุณบอกว่าเอ้ยอยากได้สีฉูดฉาดเนี่ยเขาก็จัดให้ไงแต่ส้มตรงนี้เนี่ยที่เป็นดำส้มเนี่ยผมรู้สึกว่ากำลังดีไม่เยอะเกินไม่เยอะมากไปนะครับ ตัวเบาะนะครับอย่างที่คุณเห็นนะก็คือเป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้านะครับ ซึ่งเบาะเนี่ยให้ดูด้านนี้นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่ามันเป็นเบาะลักษณะของ bucket seat นะครับ แล้วก็หัวหมอนเนี่ยเป็นตายตัวกับตัวพนักพิงหลังนะครับ รายละเอียดเรื่องของการตกแต่งเนี่ยสีส้มเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ในส่วนของ เนื้อที่สัมผัสผ้าเรานะแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ในส่วนของ ชิ้นงานนะครับด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นลักษณะของ Alcantara นะครับ ซึ่งอันนี้ผมแอบแปลกใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยนะครับ Alcantara เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ ตรงที่สัมผัสเสื้อผ้าเรานะครับ แต่เนี้ยมาอยู่ชิ้นข้าง คือเขาอาจจะมองว่า ไม่อยากให้เราแบบเขยื้อนเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้าคุณมาดูถึงความใส่ใจของตัวชิ้นชุดเบาะเนี่ยนะครับ ด้านนี้ก็ปรับไฟฟ้านะครับ ด้านนั้นก็ ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ดีทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แต่ว่า เจ้า Neta GT ยังไม่หมดเท่านี้ครับ พอรถคันนี้เป็นรถสปอร์ตแบบ2+2ครับเดี๋ยวผมจะไปลองนั่งหลังเจ้า Neta GT ให้ดูนะครับ จริงๆเจ้าจอน่ะที่อยู่หลังกล้องเนี่ยนั่งแล้วเนาะ แต่ว่ามันตัวไซส์เสมอครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูแล้วกันนะครับ วิธีการเข้าออกของ Neta GT เทียบกับคูเป้อื่นๆ ผมว่า เข้าออกง่ายนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันใช้การปรับไฟฟ้านะครับ นี่เห็นไหม คือผู้โดยสารเนี่ยนะครับสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ เมื่อคุณกดปุ๊บเนี่ยเบาะนั่งหน้าเนี่ยมันก็จะ ปรับไปตำแหน่งที่เขาปรับไว้นะครับ หรือพับเก็บลงไปนะ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นมนุษย์ไซส์หมีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเคยนั่งมาหมดแล้วนะ พวก dog seat ของรถสปอร์ตญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น BRC GTR 32 ก็เคยนั่งของเพื่อนนะครับ ซึ่งก็ บอกเลย Neta GT เนี่ยความใหญ่ของห้องโดยสารเนี่ยใกล้เคียงกับ 32 เลยนะเพราะว่าผมเคยนั่งจากกรุงเทพไประยองอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเมื่อยมากแต่ท่านั่งของเขาเนี่ยผมจะบอกว่า ท่านั่งของ Neta GT เนี่ยนะครับถ้าดูเนี่ยนะนี่ขอเอาเบาะหน้าออกไปนิดนึงคือ เห็นไหมผมนั่งชันเข่าก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในท่าที่สบายนะแต่แน่นอนละเราเป็นคนตัวสูงมันก็เลยจะมีปัญหากับตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นหลังคาพาโนเนี่ยนะครับมันจะมีคานอยู่ตรงนี้ชุดหนึ่งนะครับเห็นไหมผมจะอยู่พอดีเลยคานเลย คือโอเคแหละเราเป็นคนตัวสูงไงนะแต่ว่าถามว่ามันจะนั่งให้สบายกว่านี้ได้ไหมตอบว่าได้คือถ้าคนนั่งหน้าเนี่ยเขาผลักเบาะขึ้นไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็นั่ง เยื้อยลงมาหน่อยเนี่ยนะผมก็จะอยู่ในท่านี้ เห็นไหมเป็นท่าที่สบายพอตัวนะครับลูกเล่นตอนหลังนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถสปอร์ตนั่นแหละนะครับก็ดังนั้นในเรื่องของการโดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมประทับใจใน Neta GT ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ในเจ้า Neta GT นะครับโดยรุ่นที่เราขับเนี่ยนะครับเป็นรุ่น Performance นั่นเองนะครับก็สมรรถนะของมันนะครับในเบื้องต้นนะก็คือแรงกำลังของเขานะครับอยู่ที่ 462 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 620 นิวตันเมตรนะครับ ไปเรามาดูกันครับว่าเจ้านี่จะเจ๋งแค่ไหนครับ ก็สำหรับ neta GT นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับ ตอนงาน Motor Expo เนาะซึ่งรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถสปอร์ต Performance นะครับ ของแบรนด์ Neta นะครับ จริงๆ บ้านเราอ่ะยังไม่ขายนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่ารถที่ผมขับเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะครับ แต่ว่า Neta เขาก็มีความตั้งใจนะว่าในอนาคตก็อาจจะเอามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ ซึ่งราคาเหรอ ก็เขาบอกว่าประมาณล้านต้นๆ เฮ้ย สมรรถนะขนาดนี้ล้านต้นๆ เป็นใครจะไม่ซื้อบ้าง ผมว่าทุกคนก็สนใจนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ neta GT เนี่ยณวันนี้เนี่ยนะครับที่เรามาขับเนี่ยเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตัวรถนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็คือยังเป็นจีนทั้งหมดนะคุณจะมาสังเกตได้เลยว่ามันคือภาษาจีน จอจีน อะไรทุกอย่างจีนมีตรงเนี้ยที่จะแบบมีความเป็นจีนน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้กับการขับขี่นะครับ ตัวจอนี้นะครับมีขนาด 17.6 นิ้วนะครับ จอตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ เป็นจอขนาด 10.25 นิ้วนะครับ เราก็เดินทางมาถึง station แรกแล้วนะครับ ซึ่งก็ อันนี้เป็น station เกี่ยวกับพวกเรื่องอัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งของรถคันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะ 400 กว่าม้านะ แล้วก็แรงบิด 620 นิวตันเมตรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอัตราเร่งอ่ะ0ถึง100อ่ะ 3.7 วินาที นะ เดี๋ยวถาม instructor เขานิดนึง
ครับ
พี่ครับ 3.7 เนี่ยมันต้องเป็นโหมดสปอร์ตไหมหรือว่าโหมดไหนก็ได้ครับพี่
เบื้องต้นเคลมไว้ที่โหมดสปอร์ตครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นะครับ
อ๋อนี่พี่กดไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับในอันนี้จะเป็น Eco Normal Normal ก็จะขึ้นไฟเป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนถ้าเป็นสปอร์ตปุ๊บ
ครับ
มันจะขึ้นเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งหมด
อ๋อ เป็นเพลิงด้วย
เป็นเพลิงด้วยใช่ครับ
อ๋อ
ก็ พร้อมแล้วก็ลองดูนะครับ แรงบิด 620
ครับ
กับเวลา 3.7 วิ
ครับ
ครับพร้อมแล้ว
ไอ้ 3.7 วินี่มันคุ้นๆนั่นเนี่ย <laughs> โอเคครับ พร้อมครับ 3 2 1 โอ้ย โอ้ยสะใจมาก คือต้องบอกก่อนนะว่าครับว่าออกตัว ผมหลังติดเบาะแบบ feel นี่แบบเป็นรถสปอร์ตแบบประมาณแบบซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ต้องบอกว่า ความมั่นใจค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า รถคันนี้เนี่ยมันเป็นระบบ all wheel drive นะครับ มีมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ ซึ่งมันก็ช่วยกันนะครับ แต่เมื่อกี้จะสังเกตได้ว่าตอนออกตัวหน้ามันยกเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นการเข้า steering pack นะครับ ดูการเข้าโค้งหน่อยพวงมาลัยคมไหมนะครับ ไป ใช้ความเร็วสักประมาณ 70 เฮ้ย ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ คือน้ำหนักรถอะเรารู้สึก feel อะรู้สึกอยู่ว่าการตอบสนองอะ มันเอาอยู่นะครับ แม้ว่า คุณจะสังเกตว่าเราไม่ได้เข้าโค้งแรงมาก แต่ว่าคือเราต้องการเอา feeling ว่าพวงมาลัยเป็นยังไงนะครับ อย่างเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ที่เรา หักพวงมาลัยอะเรารู้สึกได้ว่า มันไม่ได้ออกอาการดื้อนะมันไปตามมือนะครับ ค่อนข้างคมนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเราขับในโหมดสปอร์ตเนาะเดี๋ยวเราเช็คเรื่อง การบังคับเลี้ยวอีกทีใน slalom อ่ะพร้อมนะครับ 3 2 1
เราเล่นครับ lane change ครับ
ครับ แล้วเราจะ lane change ที่50นะครับ เข้ามาเกินนิดนึง ไป มีหน้าไวนิดนึง แต่ก็ เอาอยู่นะเพราะเมื่อกี้ผมเข้ามาเกินด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไป station ที่ 4 กันนะครับ station ที่ 4 นี่ เรียกว่าเป็น station ที่ มีน้ำ
ครับ
แล้วก็ทางสนามเองเขาก็เคลมไว้ว่า พื้นกับน้ำของเขาเนี่ย มันลื่นมากกว่าหิมะ
อืม
เราไปวิ่งเนี่ยเปรียบเสมือนเราวิ่งบนหิมะแต่คูณ1คูณ2เข้าไปว่ามันลื่นกว่า นะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่า
อ๋อ
station นี้เรามาดูทั้ง ABS และ Traction
ครับ
นะครับมาดูการทรงตัวบนถนนลื่น
ครับ
นะครับว่ามันเอาอยู่ไหมแล้วก็ ลื่นไม่ลื่นเดี๋ยวเราดูที่การเบรก
อืม
นะครับจะรู้สึกเลยว่า มันลื่นมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันว่าเป็นยังไง
อืมอืม ได้ครับอ่ะอันนี้คือเวทใช่ไหมพี่
เวทครับผมข้างหน้าที่เราเห็นนะครับเป็น พื้น ที่ มีความลื่นนะครับบวกกับเติมน้ำเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ความเร็วประมาณ 50บวกนิดหน่อยได้นะครับพอไปถึงกลาง
ครับ อ่า
track เนี่ยจะมี pylon อยู่คู่หนึ่ง
อือฮึ
ให้พี่บอลเบรกสุดเลย
อ่า
นะครับแล้วลองดูครับเบรก
เบรกร้อย อ่า
100% เลย
ครับ
จนรถหยุด
ครับ
นะครับแล้วค่อยออกตัวไปกลับรถเพื่อกลับมาทางนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเคได้ครับ
ครับพร้อมแล้วก็เชิญครับ
อ่ะ อีกทีครับ3 2 1ป้าย อันนี้เราไม่ได้ออกตัว0 ถึง 100นะแต่ออกตัวปกตินะครับ คือเราจะได้รู้ว่านะคือเหยียบนิดเดียวจะ80แล้ว
ประมาณ 50นะครับ
โอ้
ตรงเข้าไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ประมาณ60นะครับ3 2 1
ลื่นไหมครับ
ลื่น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 
มาก
โหลื่นจริง
ลื่นจริงครับ
ลื่นจริง
ครับ
แต่ว่ามันก็เอาอยู่นะครับคือโอเคแหละอันนี้เราต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณอาจจะเจอได้ในไทยก็คืออย่างเช่นฝนตกถนนลื่น
รอบครับ
อันนี้
เหมือนเดิมครับ
อีกรอบนะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะลองใช้ความเร็วตามที่พี่เขาบอก 55 ครับ คืออันนึงนะที่ผมกล้าพูดแล้วว่าประทับใจคือรถไม่เป๋เลยนะครับรถ straight line เบรกคือมันนิ่งนิ่งไปกับเราเลยนะครับอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้พวกระบบ traction control อะไรอย่างนี้แล้วแหละนะครับซึ่งอันนี้คือเป็นสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์ทดสอบนะครับความเป็นจริงเนี่ย ถามว่ามันมีอาจจะมีที่แตกต่างไหมอาจจะมีเพราะว่าสภาพถนนมัน ไม่ได้เหมือนสนามทดสอบตลอดเวลานะครับแต่ว่าสิ่งที่ สำคัญที่สุดนะครับก็คือ รถคันนี้ ให้ความมั่นใจมั่นคงนะครับ ไม่ใช่เพียงเรื่องอัตราเร่งนะเรื่องของการเบรกก็เช่นกันนะครับ จริงๆพูดถึงสมรรถนะอย่างของ Neta GT นะครับมันมีเรื่องหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ Top Speed นะครับคือต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้ลอง Top Speed นะครับแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับมี Top Speed อยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือฟังแล้วอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าด้วยอัตราเร่งของมันอย่างที่คุณเห็นนะ ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถ เร่งไปถึงความเร็วสูงสุดได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่างวดนี้เราไม่ได้ลองนะครับ อันนี้คือ
Handling test นะครับ
handling
ก็เราจะไปตามลายที่ไพลอนกำหนดไว้นะครับจนไปถึงฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
ลอง
อ๋อ
ดูสัมผัสความเร็วก็ประมาณ 50
อ่ะ3 2 1
ของ
กอไก่นิดนึง เป็นไงสำหรับผมว่า มันเป็นรถที่ควบคุมได้อยู่หมัดนะเมื่อบวกกับพลังขับที่เราได้ลองไปก่อนหน้านี้ครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวนะมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ให้ความสปอร์ตในการขับขี่พอสมควรเลยนะ วันนี้กับ Neta GT ครับลองขับครั้งแรกผมบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างมากครับรถสปอร์ตพลังไฟฟ้าที่เตรียมมาขายในไทยแต่ว่าจะมาหรือไม่นะครับก็ต้องเอาใจเชียร์ทาง Neta กันด้วยนะครับจริงๆผมว่าจุดสำคัญของมันเลยนะที่ผมประทับใจเนี่ยมีอยู่ 2-3 ข้อนะครับข้อแรก ตัวรถเป็นสปอร์ตคูเป้ที่มีขนาดใหญ่นั่งได้จริงใช้งานได้จริงนะครับข้อที่2 performance ของมันเนี่ยอัตราเร่ง0 ถึง 100 3.7 วิแล้วก็อย่างที่เรากล่าวไปเรื่องพลังขับของมันนะ462 แรงม้าแรงบิด 600 แรงบิด 620 นิวตันเมตรเนี่ยผมว่าแบบสะใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความเป็น all wheel drive ความที่ออกแบบเรื่องของการ handling การควบคุมตัวรถมาได้ดีเนี่ยครับวันนี้ที่ลองขับในสนามนะ ผมประทับใจอย่างมากครับ แม้ว่าความเป็นจริงแล้วในสนามกับถนนจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่รวมๆแล้วน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือตัวรถที่ดีไซน์สวยงามมากครับจริงๆผมแอบไปดูตั้งแต่ตอน Motor Expo แล้วแหละแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ได้นี่หว่าผมสะดุดตากับงานออกแบบของเขานะครับคือมันมีความเป็นก้ำกึ่งระหว่าง sport car กับซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็ด้วยขนาดตัวอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าเทียบกับ รถสปอร์ตจากญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีขนาดไม่ใหญ่มากครับ Neta GT เรียกว่า เหนือกว่าด้วยขนาดตัวด้วย performance สำหรับวันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นสำหรับการลอง neta gt ของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถสปอร์ตที่น่าสนใจมาก ส่วนมันจะมาไทยหรือไม่ติดตามกันได้ครับในเร็วๆนี้ แต่เนต้าบอกว่ามีโอกาสสูงมาก ถ้ามาไทยอยากให้ราคาเท่าไหร่ครับ ลองคอมเมนต์กันไว้ดูครับ ส่วนวันนี้บอลขอตัวลาแล้วครับ คุณที่ติดตาม ridebuster ครับ พบกันโอกาสหน้าครับ